คำเตือน เกมต่อไปนี้มีเนื้อหาหรือความรุนแรงสูง มีฉากน่ากลัวทำให้วิตกกังวลหรือจิตตก มีคำหยาบคาย ใครที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ควรมีผู้ปกครองหรือคนคอยให้คำแนะนำนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง The Nightmare ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเป็นใครครับ ผมชื่อว่ามินนะครับ ก็เรามาต่อที่ อี พี ที่สองนะครับ อ่า ความเร็วตอนที่แล้วเราหนีลงมาจาก อ่า โรงพยาบาล อ่า โรงเรียนนะครับ แล้วก็มาที่ อ่า ตำรวจนะครับ โดยที่มีชายปริศนานะครับ มาช่วยเราไว้ โอเค โอ้ ใครอะ เซโฮนี่ What are you doing here? มินาเธอเข้ามาได้ยังไงอะอ๋อ ติดอยู่ที่โรงเรียน อ๋อฮะ เกิดเรื่องประหลาด พวกเขาส่งคนเจ้าหน้าที่สักคนไปที่นั่น ต้องให้สงบสติอารมณ์เฮ้ย นำไปก่อนเลย ดูแลข้างหลังให้ ผมว่าเหลี่ยมใช่ปะ เรียบร้อย ตอกนั่นหนาจากด้านนอก อุ้ย หนึ่งแปดสอง หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ อ่า โอเค ไม่มีแผนที่ น่าจะ เอ้ย นึกว่าต้องมีตำรวจ เฮ้ย โรงพยาบาลซอมบี้ อุ้ย โปสเตอร์ ฉันมาถ่ายรูปที่นี่กับหัวหน้าห้องในฐานะตัวแทนโรงเรียน รณรงค์เรื่องความปลอดภัย นี่ เอาเรื่อง ตัวประชาสัมพันธ์ไม่มีใครอยู่ เอ้ย ของฟรี ห้าร้อยวอน เอ้ย เฮ้ย กล้องวงจรปิดใช้งานได้ แสดงว่ามีคนอยู่ในห้องรักษาความปลอดภัย อันนี้ห้องวงจรปิด ไม่มีคีย์การ์ด ไหนกี่บาท น้ำดื่มไม่ใช้ครับ กระดาษโน้ต กระดาษโน้ตที่ฉุกฉีดออกมา ผมไม่อ่านนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ผมอยากหาให้มันครบๆ อันนี้อะไร ไปไม่ได้ เอ้ย แล้วผมอยากได้แผนที่อ่ะ ชิบหายแล้ว ผมหาจากไหนวะเนี่ย พระเจ้า แสดงว่าลงไปข้างล่างไม่ได้ อ่ะ ขึ้นขึ้นขึ้น เหมือนจะเป็นโรงอาหารนะครับ คาเฟ่เทเรีย อ่ะ เจอแล้ว แผนผังสถานีตำรวจ ตรงห้อง โห ห้องคุมขัง เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ซื้อของได้ ตรงนี้ก็มองได้ อ๋อ ไม่ใช่ ห้าร้อยบาท ทางเชื่อมหรือเปล่า เชื่อม เค มีห้องน้ำอยู่ สามารถซ่อนไปซ่อนได้ เอ้ย ตรงนี้ก็ซ่อนได้ โอเค ไปกันต่อ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ห้าร้อยวอน ห้าร้อยวอนเอ้ย จุดเซฟ จัดไป อันนี้มีตู้ซ่อน โอเค ทีนี้ปลอดพิษ ลากไม้มาแล้วนะระเบิดแล้วปล่อยแก๊สพิษ โดนพิษแล้วต้องติดต้องหายาแก้พิษเอ้ย อ๋องี้คือรอดละ ห้องประชุมแปลว่าต้องมีคีย์การ์ดห้าร้อยวอน เจ้าหน้าที่ทุกคนรวมตัวที่ตลาดโทเกบี โอเคมีการก่อสร้างนะครับ โอเคคีย์การ์ด อันนี้อะไร ยาถอนพิษโอ้ของเต็ม ตลาดโทเกบีนะครับ เครื่องช็อตไฟฟ้าป้องกันตัวเนื่องจากการประท้วงเริ่มจะมีความรุนแรงขึ้นจึงมีโอกาสที่จะกลับบ้านอย่างปลอดภัยโอเคให้เราอ่าหาเครื่องช็อตไฟฟ้าเออ เอาไปไม่ได้ ตันนะฮะ แสดงว่าต้อง ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบสามารถเข้าได้แล้ว นั่นใครน่ะ ไหนอะ น่าจะเสียงจากในห้องหรือเปล่า อุ้ยนี่มันผู้หญิงที่พูดนี่นะ ฉันไม่คุ้นชุด เออ เธอเธอเข้ามาได้ไงอะ เกิดอะไรขึ้นอ๋อถูกพิษเล่นงาน เอาเอาช็อกโกแลตไปฮิวไหม อ่าขยับไม่ได้ด้วย กังวลไปก็ทำให้เราถูกฆ่า เพื่อทีที่ผ่านไปอุ้ย ตั้งใจให้ฟังโอเค ไม่ใช่โลกอันนี้คือ The Coma มิติเงา ตั้งใจฟังสิเธออาจจะรอดคืนนี้ไม่ได้พวกเราต้องร่วมมือกันช่วยฉันและฉันจะพาเธอไปที่นี่ โทเกบีโอเค มีทางออกจากตึกอยู่ฝั่งเปิดได้เจ้าที่รับสูงต่อไปห้องผู้กำกับชั้นสามเคไปที่ชั้นสามหุยโนเกียสองสามหนึ่งศูนย์ อ่ะโคเนียด้วยนะไม่ใช่โนเกียโคเนีย โอเคโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่เก่า โอเคเธอชื่ออะไรเยซา อ๋อ นี่มันคนที่ช่วยจากภาคที่แล้วนะครับนี่นะครับมีพิษด้วย ภาคที่แล้วเป็นคนช่วยพระเอกนะครับผมจำได้เคยเล่นอยู่ ห้าร้อยวอนห้าร้อยวอนโอ้รวยมากเลย มีนา ไปไปกันต่อชั้นสาม อ่าชั้นสามต้องเลี้ยวซ้ายนะครับเพราะเลี้ยวขวาเอ้ยคลังอาวุธ เปิดได้ไหมไม่ได้ต้องใช้ไฟฟ้า โอเคครับเราสามารถขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งได้นะ อันนี้ต้องหาอะไรมางัด โอ้ยใครมาเนี่ย เลโห ของของเต็ม คุณผู้ชม โอเค อันนี้ห้องน้ำเช็คอันไหนซ่อนได้ ห้องสอง ห้องสอง ห้องสาม เอ้ย ห้องสอง ห้องสี่ จำไว้ ไปกันต่อ อ่า เรามาดูนะครับ ห้องนี้มีอะไร เอาซ่อนไม่ได้ เอ้ย แต่อันนี้ซ่อนได้ โอเค เอ้ย กระดาษโน้ต กับพวกเขาหนีไปได้ยังไง เจ้าหน้าที่ดี เอ้ย กล่องนี่แหละ กล่องเปิดไม่ได้ เอ้ย โน้ตอีกแล้ว สวัสดี มันรู้สึกเหมือนจริงมากๆ อันนี้นะ ทางตันแล้ว โอเค จำไว้ ห้องนี้มันแค่ซ่อน โอ้ย ตัน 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 แสดงว่าเราต้องตามสูตรนะครับ เราต้องขึ้นไป โอ้ย ใจเต้น โอเค เราต้องขึ้นไปที่ชั้นสามนะครับ เลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆ เจอเลย แผนกอาชญากรรม จุด save เฮ้ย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  ห้าร้อยบาท จุดซ่อน ทางออก โอเค จุด save save ซ้ำ อ่ะ save เล่นด้วย จัดไป โอ้ย กระจกแตก อะไรอ่ะ โอ้ย จาน สวัสดีค่ะ มีอะไรให้จานช่วยเหรอจ๊ะ พักมีนา อ้าว จานทรง จานทรงนี่ เฮ้ย เด็ดหัวให้หลุดออกมาจากบ่า เฮ้ย จานทรงถือมีดว่ะ เชี่ย ออกได้ไหม ไม่ได้ ได้ไหมคัสซีน อุ้ย เชี่ย นินจา ออกได้ยัง เกิดอะไรขึ้น ภาพกล้องวงจรปิดถูกตัด ซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายมันยังไม่ได้ยึดครองอาณาเขต เพราะงั้นถึงต้องใช้ค่าจับไทย อ๋อ พลังเลยไม่เต็มที่ เขาเลย อ่า เอาอาจารย์มาแทนนะ ปกติจะเป็น อ่า ผู้หญิงผมยาวๆ เอ้ย อันนี้แม่งมีคนคุกเข่าด้วย กุญแจ อะไรอะ เหมือนจะ น่าจะต้องแบบรอตอนภารกิจมาหรือเปล่า เหมือนมีของให้เปิดได้นะ แต่เปิดไม่ได้ อันนี้ โอเค โอ้ย เฮ้ย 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 ไอเหลี่ยม ไอเหลี่ยม กระดาษถูกฉีกออกมา กระดาษอีกแล้ว ซ่อมท่อ โอเค นี่น่าเป็นเครื่องมือซ่อมท่อ ไปกันดีกว่า อันนี้เป็นลิฟต์เปิดไม่ได้ ห้องน้ำ ห้องน้ำต้องแอบได้นะครับ โอ้โห พ่อมึงแม่งโคตรไกลเลยนี่หว่า อันตรายมากนะ อุ้ย ตกใจ โอเค ห้องน้ำชายล็อก โอเค ไปได้ เอ้ย อย่าสอนจะเจอศัตรูประหลาด คือเฉด เฉดคืออะไร เฉดคือวิญญาณมีอำนาจมาก มันคือสิ่งที่ตกผลึกจากข่าวหรือความรู้สึก อ๋อ อันนี้คือเหยื่อของซิสเตอร์ผู้ชั่วร้าย โอเค โต๊ะปุ่มกลับไม่มีอะไร อ่ะ สมุดบันทึก ฉันกับภรรยาเขาเพิ่งซื้อคันใหม่ไป เธอพยายามอ๋อ ต้องออกกำลังกายแสดงว่าเราต้องไปที่ออกกำลังกาย ตรงนี้ต้องโทรปรึกษาเยซอล โอเค ด้วยโทรศัพท์ยี่ห้อโคเคียใช้ P อุ้ย Shadow Telecom คือทุกอย่างเบลอหมดเลยนะ แต่ชื่อเยซอลนี่ชัดเจนมาก ตามหาคีย์การ์ดไม่เจอ โอเค ต้อง ต้องให้เราไปที่ออกกำลังกายนะครับ ซึ่ง เอ่อ ที่ออกกำลังกายได้เป็นนี่ขวาตรง เอ้ย เสียง เสียงอะไรอะ เอ้ย ดับไฟไงวะ เอ้ย เรียบร้อย เฮ้ย จุ๊บ ฮะแน่ อ้าว มีคือคลามอีเวนต์ ผมว่ากดผิดนี่น่าจะมีเหลืองนะ ไปดิ ไปแล้ว ดับไฟไงอ่ะ แป๊บนึงนะผมขอกดมั่วๆทีหรือเปล่า อ๋อ กด F เปิดปิดไฟได้ โอเค เปิดไว้ดีละ มืด อันนี้ เอ้ย ห้องออกกำลังกายไหม ห้องพักเจ้าหน้าที่ อันนี้คือหัวดูดซ่วม โอ้ย อ่ะ ห้องออกกำลังกาย นี่ไง ตอนแรกที่หาของไม่ได้ ชัดเจน บัตรรักษาความปลอดภัย ห้องต้องกลับมาที่ห้องรักษาความปลอดภัย ทุกวินาทีมีค่า โอ้ย เหี้ย อะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เวอร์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  จุด save จุด save เข้ามาได้เปล่า เข้ามาได้เปล่า เวอร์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  โอเค หาบัตรมาดูนะ ต้องเปิดประตู ต้องดูความเคลื่อนไหวผ่านกล้องวงจรปิด ลานจอดรถใต้ยินจะได้ยินเสียงสัญญาณ นั่นคือประตูเปิดแล้ว นักปรุงยา ร้านขายยา ช่วยทำ พลาสมาโทนิก กาบนรก ไปยังวะ ไปแล้ว โอเค เราต้องไปที่ อ่า ทางออกนะครับ แต่ก่อนอื่น อันนี้อะไรอ่ะ โอเค นี่น้ำเปล่า เฮ้ย คือ time event เปิดนานนะวะโอ้ยสุดหล่อ โอเคคลังอาวุธไปต้องมีปืนละเอ้ยเสียงใครเดินวะ เสียงเหมือนมีคนอยู่ข้างนอกนี่ยาถอนพิษ นี่ช็อกโกแลต เข้ามาตายหานะ ไปแล้วโอเค โต๊ะคราฟโอ้ย อันนี้นี่น่าจะมาจาก Minecraft นะครับ โอเคแม็กไกเวอร์ เลยช่างเถอะรู้จักแม็กไกเวอร์ มันดังพอตัวที่เกาหลีสงสัยว่าเกิดไม่ทัน ยโซนี่น่าจะอยู่เยอะกว่าที่เราเห็นนะครับ โต๊ะครับอุ้ย อะไรอะเหมือนรีโมทเลย โต๊ะครับใช้ของสิ่งต่างๆจากวัตถุดิบเพื่อเอาชีวิตรอด โต๊ะครับต้องใช้อะไรสร้างหวัดดีสลอ อันนี้เขตห่วงห้าม เขาใช้พูดย้อนนี้เนี่ย ตราหน้าที่จำเจ้าหน้าที่แต่มันยังหาไม่เจอว่าแต่เธอละเป็นไง เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ อ๋อพวกเขาเอาชุดยูนิฟอร์มมาใส่แล้วทำไมเธอถึงส่งเธอมาที่คลังอาวุธล่ะ ของที่ไว้ใช้ป้องกันตัวเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าตัวเองไปใช้หมดแล้ว เครื่องช็อตไฟฟ้าน่าช่วยอะไรในสถานการณ์คับขัน โต๊ะคราฟสร้างขึ้นมามีด้ามจับอยู่ตรงนั้นแต่เธอยังต้องหาแมกกาซีน ต้องหาถ่านนะครับหาถ่านเราต้องไปที่โต๊ะทำงานส่วนหัวจ่ายอ่ะเขามีสำรอง แต่เราต้องหาเจ้าหน้าที่ให้เขาก่อนโอเค โอเคตามหลักนะครับเขาบอกว่าของของเขาอยู่ที่โต๊ะน่าจะเป็นห้องเก็บของนะที่ผมว่ามันไม่ค่อยมีอะไร เราไปที่ห้องเก็บของนะครับเพื่อไปเอาของมาประดิษฐ์ของต่อ อันนี้คือ โอเคด้ามหัวไอ้เชี่ยซอมผีมึงไม่ไปสิวะ เฮ้ยเราจะวิ่งฝ่าไหม เราเราเฟี้ยวพอเดี๋ยวเราเสียงหาย หายแล้ว ต้องหาตาเจ้าที่ผมว่าอยู่ที่ห้องผู้กำกับนี่แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้เกือบเกือบเกือบอันนี้ไม่มีอะไรโอเคไปได้เลย ต้องหาตราเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่มีเอ้ย โอ้ไม่ใช่ของเฉยๆต้องเก็บปอดไว้หายใจด้วย เผื่อสตาร์มิน่าเอ้ยแต่อันนี้ต้องวิ่ง โอเค ห้องนี้ อ่านี่เจอละ ฉันก็ไม่รู้คาดหวัง คือกุญแจของวิศวกร จัดไป อ๋ออันนี้ท่อให้เราซ่อมโอ้ย ชิบหายมันโคตรน่ากลัวเลย ทำไมมันขำวะ สองรุมหนึ่งเหรอ แบบส่งผีมาสองตัวเงี้ยตายห่าเลยนะ ไปที่ห้องแบบเอ้ยเหมือนอาจารย์อยู่แล้วเนี่ย แต่เป็นอาจารย์เวอร์ชันโดนเลื้อยอะ สวัสดีครับลุงลุงเห็นเหรียญตาไหมครับ ไม่มีครับไอเชี่ย ห้องเก็บของอยู่ด้านล่างแสดงว่าเราต้องลง มีพึ่ง Power Ranger ใส่นะเว้ย อ๋อโอเคห้องห้องเก็บของอยู่นี่ อ๋อเขาบอกของเขาอยู่แถวนี้อ่ะ save ไว้ก่อน อันนี้ที่ซ่อนเท ต้องไปห้องประชุมหรือเปล่า ห้องประชุมมีอะไรอีกไหม ยาถอนพิษ ไม่มีอะไรเลย มาทำไมครับเนี่ย คลังอาวุธตอนนี้คือของซ่อมหรือว่าเราต้องไปที่ห้องสืบสวนถึงจะได้ของวะ ไม่แน่ใจ แน่ๆตรงนี้ต้องวิ่ง จานชงอย่ามานะจาน อันนี้อะไร ห้องน้ำโอเคจุดซ่อน มีรูขนาดใหญ่ อุ้ยให้เราคือข้ามอีเวนต์ อ๋อให้เราเลือดอิด โอ้ยชิบหายละ เพลงบิวมาก ไม่รู้จะโดนจานชงแม่งสไปเดอร์แมนลงมาอีกแล้ว เอ้ยได้แล้วเป็นบันไดห้องโอเคห้องซ่อน อะไรครับเนี่ยเฮ้ย ศพ อันนี้คืออ๋อเราสามารถมุดไปได้นะ โอ้ย เฮ้ยห้องปั่นไฟ เอ้ยโอ้เรียบร้อย กดสี่ฮิว ซ่อนโอเคโดนแล้วหนึ่ง damage โอเคเรามีของเหลือนะเราสามารถกลับไปเอาที่ห้องสอบประคังกับห้องสืบสวนได้อันนี้ เยซอนจะอยู่ตรงนั้น เอ้ยออกไปได้ปะ ไปได้ อ่ะเหรียญตราเรียบร้อยเอาไปให้ได้แหละ ไม่ใช่ประตูล็อกโอเคต้องหาทางไปจากทางอื่น อย่านะ คานไป ห้องขังโอเคโอ้แม่งจ่อมานี่เลยพี่ใหญ่บอกว่าต้องแค่ปลุกระดม ไม่ให้ขังตำรวจ โอเคตรงนี้คือที่มุดที่นักโทษเอ้ยจุดซ่อนอ้าวรู้เรื่อง ฝั่งขวาของชั้น บี หนึ่ง ก็คือชั้นนี้ เรามีกุญแจวะทำไมมัน เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือเอ้ยโน้ต ปล่อยฉันออกไปเขาจะฆ่าฉันเหรอ อุ้ยท้องเป็นรูแสดงว่าน่าจะโดนจ้วง ไปได้ไหมไปได้ ซ่อนได้อันนี้ นี่มันก็ปีหนึ่งแล้วครับปล่อยฉันออกไปโอเคพวกเขาบอกว่าต้องอยู่ที่นี่แค่ไม่กี่ชั่วโมง จำว่าสถานีตำรวจนี้น่าจะมีรับงมคมไหนนะ เขาบอกว่าให้อยู่แป๊บเดียว โอ้โห นี่มันบิ๊กฟอสแมน พี่อยากให้ฉันกิน ท้องท้องระเบิดเลยเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับท้องฉัน รู้สึกไม่ค่อยดี อยากจะอ้วก เรียบร้อย ระเบิด กระดาษชุกชีออกมา โอ้ยเฮีย เอาชิบหายแล้ว เอ้ยวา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 ย ไปแล้วจ้า ไม่รู้หรอกอยู่ไหนอะ ขึ้นขึ้นขึ้นลง อุ้ยไปแล้ว มึงบ้าปะเนี่ย ไปแล้วมึงก็อยู่ข้างนอก เฮ้ย คุณผู้ชมผมบั๊กว่ะ เอ้ย เอ้ย บั๊กจริง เอ้า กลับมากันอีกรอบนะครับโหตะกี้ แม่ง บั๊ก เหมือนกับว่าปกติมันน่าต้องกดแบบสามสี่ที แต่คือทีเดียวแล้วผีมันโดดออกอะผมกดอะไรอะไรเงี้ยนะคือผมกดอะไรไม่ได้เลย อ่ะดีนะมา save จุดนี้ เอาแสดงว่าเราต้องกลับมาเอาเหรียญต้าใหม่ ไป เอามาเริ่มใหม่ไปด้วยกัน โอเค ประตูล็อก แล้วก็ เราเนี่ยขึ้นไปตรงไอ้นี่ไหม ตรงหลุมตรงนี้ โอเค ก็จะเป็นบทสนทนาเดิม ผมรีบเลยนะ speedrun ตรงนี้ก็จะมี โดดลงมา อันนี้เก็บของ อ่านโน้ต อ่านโน้ต โอเค ไปได้ อันนี้เป็นห้อง ห้องที่เราติดบั๊กตะกี้ จะไม่มาซ่อนอีกแหละ อันนี้คือ อ๋อ โน้ต โน้ตที่ระเบิด โอเค เก็บโน้ต เก็บโน้ตทั้งหมด ไป โอ้ย หน้ามึงอะ อื้อ จานใจเย็นจาน เอาเฮ้ย โอ้ย จุก ชิบหายแล้ว ตรงนี้ซ่อนได้ปะซ่อนได้ ขึ้นขึ้นซ้าย เอ้ย บักปะบักบักเอ้ย ไม่บัก โอ้ย เกือบตาย save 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 เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ ถือว่าตะกี้ เอาเฮ้ย
저기가 예솔이가 말했던 지하 주차장 입구 군.
อะไรอะเยซอนพูดถึง
발소리가.
เสียงฝีเท้า
빨리 예솔아!
เยซอนรีบเปิด
시간이 없어!
แข็งใจไว้ โดนจับ ยังไง เออ เอาโดนจ้วง อากาศสู้ อ่า รอดอยู่ เอาเลือดหาย บาดเจ็บรุนแรง ถ้าเธอไม่ได้เตรียมการและมือกับสถานการณ์ ส่งผลให้ค่าพลังชีวิต ลดลงอย่างถาวรเนาะ ชิบหายแล้วโหลดเลย แสดงว่าเราต้องคาบเครื่องช็อตไฟฟ้าก่อนนะครับ ผมจะจำไว้ โอ้โห เรียบร้อย จะบ้า หัวจะปวด เอาไหมเอาไหม เอากลับไปคราฟก่อนดีกว่า เพราะว่าผมบอกเลยเกมนี้น่าจะยากอยู่นะครับ ถ้าเกิดแบบเลือดแบบ มีหลาย cutscene แล้วถ้าคุณคุณลองเช็คภาพเลือดคุณเหลือแบบหัวใจเดียวแล้วอะ เพราะนั้นเราจะ safety first นะครับ ต้องไปห้อง อ่า น่าจะต้องไป แต่สองห้องนี้แหละ ห้องสืบสวนไม่ก็ห้องสอบปากคำอะ อันนี้ไปได้ปะ ไม่ได้หรอก โอ๊ย โอ้โห ชิบหายแล้ว กูขึ้นแล้ว จานชง อย่า อย่า ต้องไปห้องฝั่งนู้น แล้วก็ลงมา อันนี้ อ๋อ เข้ามาแล้วไม่มี เขาบอกอยู่ที่โต๊ะของเขานะ เฮ้ย กูเจอมึงทุกรอบไม่ได้นะเว้ย ไปยัง โดด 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 ไปแล้ว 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 เอ้ย ไหนดูแผนกอาชญากรรมดิ มีปะเอ้ย เซฟเลยเลยว่ะ โอ้ แม่งโดดลงมาอีกแล้ว รอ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 ให้ไปก่อน อันนี้มีอะไร สเปรย์พริกไทย โอเค เก็บไว้ ห้องนี้มั้ง ไม่ใช่อีกเหรอ ห้องนี้ โอเค ได้ขนมเลมา เฮ้ย แล้วผมจะหาไอ้นี่ยังไงวะ ห้องเก็บหลักฐานก็ไม่มี เราลงไปห้องบันได ลงไปอีกห้องกำเนิดไฟฟ้า เขาบอกอยู่ที่ใต้โต๊ะเขาเหรอ ใต้โต๊ะเขานี่คือใต้โต๊ะไหนวะ นี่ปะ ไม่ใช่ อ๋อนี่ โอเค โอเค ตอนนี้เราสร้างเครื่องช็อตไฟฟ้าได้ละ ไปเราต้องลองมาคราฟก่อน เพื่อไม่ให้เลือดเราลด โอ้ บอกเลยว่าอันนี้เลียวมาก ยิ่งกว่าเลียวพีช สวัสดีครับสุดหล่อ โอเค หัวใจ มา อืม ใช่แล้ว อันนี้แหละ โอเค มันไม่ใช่ของเล่นใช้ระวัง เราคราฟได้ละ คราฟเลย ฉันพร้อมแล้ว มา อ๋อ อันนี้ให้กดอะไรอะ ขึ้น โอ้ย ง่ายอยู่นะ ไงซ้าย ขึ้น จัดไป เยี่ยมเลยมาดูว่าเจ้านี่จะสามารถตัวที่ไม่ช็อตฉันได้ไหมเรียบร้อยเราได้มาแล้ว เครื่องช็อตไฟฟ้าสำเร็จ ไฟติดแล้วสามารถใช้งานได้ ฉันไม่เคยใช้เครื่องช็อตไฟฟ้ามาก่อนเลย เฮ้ยเอาเฮ้ย สลอหายละ กินเล่นได้ไหมกินเล่นได้โอเคร้อยเวลาร้อยของ เอ้ากินเล่นแค่เดียว เราต้องไปที่ห้องน้ำนะครับเพื่อที่จะลงไปข้างล่างโอเค กลับมาคุยกันได้ไหม อย่าอย่าพยายามอย่าตายโอ้โหแช่งโหดมาก วิ่ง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  อันนี้คืออะไรโน้ต ให้เข้าที่ห้องน้ำชั้นหนึ่งก็คือชั้นนี้ โหมือทั้งหมดแม่งน่ากลัวจริงนะเนี่ย เก็บ energy ไว้ด้วย เอาวิ่งงี้ก็ได้นะ ไป save ชึกชึก มา เอาใหม่ดิ
저기가
โอเคนั่นเป็นประตูทางออกฉันจำเสียงฝีเท้านั้นได้
빨리 예솔아!
เปิดประตู
시간이 없어!
แข็งใจไว้
기다려.
ทำไมเราถึงไม่เอายาถอนพิษธรรมดาให้กินนะแสดงว่าน่าจะรุนแรงโอ๊ย อ่ะจับเหมือนเดิมดูซิว่าเลือดจะลดไหม
이거 놔!
เอามือออกไปนะ เรียบร้อย หายไปเลย เอาเครื่องช็อตไฟฟ้ากูก็พังด้วย พระเจ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเครื่องซื้อของเหมือนเดิม แต่น่าจะเป็นตู้เล็กนะไม่มีสปงสเปรย์เอ้ยเก็บเก็บเก็บ คุณได้กระดาษเจ้าหน้าที่ถูกฉีกออกมาโอเค ตลาดทูเกบี โอเคโทรหามีนาเกิดอะไรไหม ไม่โอเคเกือบตายโอเคพอจะไหวดีนะที่รับมือได้ เมื่อกี้อาจารย์ชงทำไมพยายามจะฆ่านั่นคือค่ารับใช้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นหุ่นเชิด อ๋อ อ๋อน่าจะเป็นคนเดียวที่ให้สั่งมาโอเคเรื่องยังไม่สะสาง นักปรุงยาได้ที่ไหนเจ้าของร้านขายยาโทเคบีคนเดียว โอเค ระวังตัวไว้ด้วยอย่าออกนอกลู่นอกทาง
응?
ขอสร้างที่แต่เหมือนจะไม่มีอะไรดูผิดปกติ โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ อี พี หน้าเป็นอ่า อี พี ตามหายาให้กับเยซอนนะครับก็สำหรับคลิปนี้อ่าจบแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย